เราค่ะมีงานใหญ่นะคะที่จะมาบอกกับพี่ๆสื่อมวลชนค่ะ ว่าครึ่งปีหลังของเราเนี่ยนะคะมีอะไรมาให้ได้ชมกันบ้างกับงานเปิดวิกบิ๊ก3ค่ะ ละลานตากันตั้งแต่เช้านะคะ เมื่อนักแสดงจาก 16 เรื่องดังในครึ่งปีหลังของช่อง 3 เกือบ 30 ชีวิตค่ะ นัดรวมพลมากระตุกเรตติ้งนะคะในงานเปิดวิกบิ๊ก3นะคะ โดยจัดเต็มมาแบบครบรสเลยล่ะค่ะ ที่จะออกสู่สายตาประชาชนนะคะ ทั้งพีเรียดทันสมัยดราม่าโรแมนติกคอมเมดี้บู๊แล้วก็ละครหลอนนะคะ โดยได้นำตัวอย่างแต่ละเรื่องมา present ให้กับพี่ๆสื่อมวลชนได้ชมเป็นตัวอย่าง ก่อนที่จะเจอของจริงในครึ่งปีหลังค่ะ ที่งานเปิดนะคะ แม้ว่าบิ๊กบอสนายประวิตรเนี่ยจะมาไม่ได้นะคะ แต่ก็ส่ง VTR ค่ะมาร่วมแสดงความยินดีด้วยกับละครทั้งหมดที่จ่อคิวรอ on air ค่ะ และไฮไลท์ของงานนะคะ เขาบอกว่าอยู่ในช่วงท้ายค่ะ ที่จะได้เห็นนะคะ โชว์อลังการจากละครฟอร์มยักษ์2เรื่อง ก็คือขุนศึกแล้วก็ต้มยำลำซิ่งนั่นเองนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ เราไปชมตัวอย่างละครแล้วก็โชว์อลังการกันเลยดีกว่าค่ะ
จากนักแสดงถึงผู้ชม ครอบครัวที่เอื้ออาทรต่อกัน ผลงานของห้าหนุ่ม
สมรส
ลงมาทะเลแน่ๆเลย
พี่จะได้เป็นเจ้าของหัวใจของนางฟ้า
รักของคุณเป็นแบบไหน
ฉันเป็นเมีย
นี่แกได้กับเธอแล้วเหรอ รู้ไว้ด้วย
ฉันเลี้ยงลูกไม่ดีตรงไหนเหรอ เรียนตัวพ่อให้แตก ให้เชื่อ
ไม้อัดแบนยิ่งกว่าไม้กระดานอีก
ของเขาได้จะแล้ว
ทุกชาติไป
จะพบแต่ความวิบัติชิบหายเพราะกู ความฮักมันตรงนั้น
จะมาช้า แต่มันก็เป็นความฮักบ่ใช่ครับ
ด้วยนะคะ แล้วก็คุณโกศินทร์ค่ะรวมทั้งนักแสดง
ครับเรียนเชิญนักแสดงนำหญิงด้วยนะครับ
ค่ะคุณ
ผมมือดังๆเลยได้เห็นความตั้งใจ
พลอย เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องขุนศึก
เล่นเป็นบัวเผือกค่ะ
ค่ะ
ซึ่ง
ขึ้นมาสมทบบนเวทีเลยนะคะ
รุ่งทองคำพันธุพันธ์ครับพี่หน่องครับ คุณมายุรฉัตรเหมือนประสิทธิเวชนะครับ แล้วก็คุณจ๋าคุณเจนนะครับ
เกรทวรินทร์แล้วก็คุณแมทค่ะ
ครับ
รักปาฏิหาริย์นะคะก็จะไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี้เองนะคะนำแสดงโดยคุณเบนซ์พรชิตานะคะ คุณโลพัชตาแล้วก็
ค่ะ และนี่ก็เป็นผลงานละครของช่อง 3 นะคะ ในครึ่งปีหลังนั่นเองนะคะ ที่คุณผู้ชมเนี่ยจะต้องได้รับความสนุก แล้วก็ความบันเทิงจากพวกเราชาวช่อง 3 กันอย่างแน่นอนโอ้โหแต่ละเรื่อง
อยากดูอ่ะ
น่าดูมากเลย
ตะกี้ตอนบ่วงอะแพงแบบ
ขนลุกเลยใช่ไหม
นี่มันเรื่องอะไร
หลอนไงอันนั้นเป็นแนวแบบหลอนๆนิดนึงนะคะยังไงก็ฝากให้คุณผู้ชมเนี่ยติดตามชมกันด้วยในแต่ละเรื่องนะคะ
น่ากลัว ค่ะ
เรามาสแกนข่าวบันเทิงกัน